หัวใจชมรมทำเพื่อสังคมและประเทศไทย เดือดร้อนจากไหน คนไทยจะไม่ทิ้งกัน คนชั่วมากมายจ้องทำลายคนดีทุกวัน เราจะช่วยกันฝ่าฟันและผ่านพ้นไป ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม สิ่งที่เราทำ เราทำด้วยใจ คนไทยเดือดร้อน บอบช้ำหัวใจ อย่าเพิ่งท้อใจ เราจะเคียงข้างคุณ พวกเราชมรมจะช่วยสังคมดูแลคนดี กอบกู้ศักดิ์ศรีคนดีคืนสู่ครอบครัว ให้โลกได้รู้ว่าคนไทย ยังมีน้ำใจอยู่ชัวร์ ไม่ต้องกลัว มันจะผ่านพ้นไป ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม สิ่งที่เราทำ เราทำด้วยใจ คนไทยเดือดร้อนบอบช้ำหัวใจ อย่าเพิ่งท้อใจ เราจะเคียงข้างคุณ พวกเราชมรมจะช่วยสังคมดูแลคนดี กอบกู้ศักดิ์ศรีคนดีคืนสู่ครอบครัว ให้โลกได้รู้ว่าคนไทย ยังมีน้ำใจอยู่ชัวร์ไม่ต้องกลัว มันจะผ่านพ้นไป ไม่ต้องกลัว มันจะผ่านพ้นไป
ครับวันนี้มาเที่ยงตรงนะครับเพราะว่า อยากจะชี้แจงนะครับหลายเรื่องหลายราว ในคดีน้องแตงโมนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า <coughs> ตามที่ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเนี่ย ได้มีการไปโพสต์กล่าวหาว่าผมเนี่ยนะครับ นำเอกสารนะที่ ไปร่วมมือกับบังแจ็คที่ได้จากคุณแม่น้องแตงโมเนี่ยแล้วก็ไปร่วมมือกับบังแจ็คนะครับผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ย นะครับตั้งแต่น้องแตงโมเสียชีวิตมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ผมยังไม่เคยเจอคุณแม่น้องแตงโมเลยนะแล้วก็ไม่เคยพูดคุยกับคุณแม่น้องแตงโมเลยนะครับให้ผู้สื่อข่าวไปถามคุณแม่น้องแตงโมว่าเคยเจออัจฉริยะไหมเคยพูดคุยกับอัจฉริยะไหม มือถือของน้องแตงโมนะครับได้มีการส่งให้พนักงานสอบสวนนะครับ โดยที่มีการมอบโดยคุณแม่เนี่ยนะครับ นะผมจำได้ว่าคุณแม่จะบอกว่าเป็นคนส่งมือถือให้กับตำรวจนะแล้วก็ตำรวจได้เอาไปพิสูจน์หลักฐานนะครับที่ปอท.ดังนั้นเนี่ยนะครับ หลังจากที่ตรวจเสร็จแล้วเนี่ยตำรวจก็ได้คืนให้กับคุณแม่ไป ภาพต่างๆที่มีการออกมานะครับโดยพลเมืองดีในขณะนี้นะครับก็เป็นการออกมาจากมือถือของน้องแตงโม ดังนั้นเนี่ย ให้ผู้สื่อข่าวนะครับ นะให้ไปถามคุณแม่น้องแตงโมว่าเคยมอบอะไรให้อัจฉริยะหรือไม่ เคยได้เจออัจฉริยะหรือไม่หรือเคยพูดคุยกับอัจฉริยะหรือไม่นะครับ <coughs> นะอันนี้คือทนายตั้มอย่ามั่วนะครับผมไม่เคยไปยุ่งกับบังแจ็คเพราะบังแจ็คไม่มีราคาสำหรับผมนะครับอย่าโยงมั่วครับนะ ผมเนี่ยนะผมบอกให้เลยว่า เราเนี่ย ได้ของเนี่ยนะครับ มาจากบุคคลบนเรือ คนหนึ่ง นะครับโดยผ่านตัวแทนมาให้เรานะครับต้องบอกก่อนโดยผ่านตัวแทนมาให้เรานะครับส่วนจะเป็นใครนั้นน่ะเราขออนุญาตไม่ตอบแต่ถ้า ที่ผมส่งให้ผู้สื่อข่าวนะครับผมยินดีให้ผู้สื่อข่าวเอาไปเปิดเผยได้นะครับว่าผมได้รับเอกสารมาอย่างไรผู้สื่อข่าวที่อยู่ในไลน์ผมนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องไทยรัฐนะครับหรือช่องต่างๆเนี่ยผมอนุญาตให้เอาหลักฐานที่ผมมอบให้เนี่ยนะครับว่าผมได้รับเอกสารนะครับเป็นข้อมูลแล้วก็คลิปวิดีโอในวันที่เกิดเหตุนะครับมาอย่างไรมีที่มาที่ไปอย่างไรดังนั้นเนี่ยนะครับ เรามีดียิ่งกว่าที่เขากำลังเปิดอยู่ นะครับเรามีภาพนะวิดีโอต่างๆที่มีการทำร้ายกันบนเรือ นะครับนะแล้วก็ใครเป็นคนก่อเหตุบ้างใครร่วมกระบวนการบ้างอันนี้ผมมีนะ ขอให้เข้าใจด้วยว่าไม่เป็นอย่างที่นายสิทธาเบี้ยบังเกิดกล่าวหาผมอยู่ ผมถึงแม้คุณจะมาพูดว่าผมเป็นเพื่อนรักเดชาเนี่ยนะครับ อย่าเอาดีใส่ตัวเอาชั่วให้คนอื่นนะครับผมเรียนอย่างนี้คุณมีแฟนคลับของคุณคุณก็อยู่ไปผมไม่เคยไปยุ่งใครนะครับเรามีหน้าที่พิสูจน์ความจริงและเราก็ไม่ต้องใช้วิธีสกปรกโดยการไปร่วมมือกับบังแจ็คซึ่งผมไม่เคยทำนะผมพูดตรงๆไม่เคยทำเรื่องแบบนี้นะครับผมมียิ่งกว่านี้อีกนะครับนะแล้ววันนี้ เดี๋ยวช่วงบ่ายเนี้ยนะครับเราจะมีการประชุมทีมงานของเราที่ War Room Safe House ของเราทั้งหมดนะครับเพื่อที่พรุ่งนี้เนี่ยครับผมได้มีการ นะครับออกหมายนักข่าวไปแล้วว่าพรุ่งนี้เราจะมีการไปยื่นหนังสือต่อกรรมาธิการนะครับสิทธิมนุษยชนที่วุฒิสภาตอนเวลา 10 นาฬิกานะครับให้กับคุณหญิงหมอพรทิพย์โรจนสุนันท์ นะขอให้ช่วย ได้โปรดมีคำสั่งของกรรมาธิการนะครับไปยังอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเพื่อจะขอนำเรือ ลำเกิดเหตุ ไปตรวจคราบโลหิตอีกครั้งหนึ่งหรือไปตรวจคราบเลือดอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าเรามีพยานหลักฐานใหม่ที่เชื่อว่าเป็นฆาตกรรมและเราต้องการตรวจเรือลำนี้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่ง พรุ่งนี้คือภารกิจของผมที่ผมนัดกรรมาธิการก็คือคุณหญิงหมอบัญทิพย์นะครับซึ่งเป็นสวที่อาคารวุฒิสภานะครับห้อง 406 ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เวลา 10 นาฬิกาเพื่อจะไปขอให้มีการตรวจเลือด นะครับบนเรือลำที่เกิดเหตุที่จอดไว้ที่สภ.เมืองนนทบุรีใหม่อีกครั้งหนึ่งอันนี้คือภารกิจที่ผมต้องทำ นะครับเพื่อเป็นพยานหลักฐานสำคัญชิ้นใหม่ที่เราจะทำดังนั้นเนี่ยตามที่มีคนบอกว่าสิ่งที่ออกมาทางโซเชียลมีเดียเนี่ยไม่มีผลตามกฎหมายผมเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับว่าสิ่งที่ผมทำนะครับจะเป็นการที่ นะเราจะใช้หลักฐานของเราที่มีอยู่ในมือที่เป็นไฟล์วิดีโอแล้วก็เอกสารต่างๆเนี่ย ยื่นให้กับกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับเพื่อให้เป็นคดีพิเศษแล้วก็ถ้าจำเป็นที่พนักงานอัยการจังหวัดนนทบุรีจะให้เราเข้าไปเป็นพยานร่วม เราก็ยินดีนะครับโดยให้เป็นตำรวจมาสอบปากคำเราเพราะอย่าลืมว่าผมมีคดีที่แซนให้การเท็จอยู่ที่สภ.เมืองนนทบุรีอีกคดีหนึ่งอันเนี้ยนะครับเราอาจจะไปเพิ่มเติมภายหลังก็ได้แต่เราคงไม่ให้ตอนชั้นตำรวจเราคงไปให้ชั้นพนักงานอัยการนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมอยากจะชี้แจงต่อพี่น้องประชาชน10 นาทีนี้นะครับว่า เราไม่ได้ร่วมมือกับบังแจ็คเราไม่เคยได้รับนะครับการติดต่อจากคุณแม่น้องแตงโมแล้วก็ไม่ได้เคยพูดคุยไม่เคยรู้จักติดต่อเป็นการส่วนตัวแล้วก็ สิ่งที่ภาพต่างๆที่อยู่ในมือถือน้องแตงโมก็อยู่ในความครอบครองของคุณแม่น้องแตงโมนะครับดังนั้นอย่าเอาผมไปโยงกับคุณแม่น้องแตงโมเพราะว่าท่านไม่รู้เรื่องนะครับท่านไม่ได้เกี่ยวข้อง นะครับมีอะไรไปถามได้นะครับแล้วก็เอกสารที่ผมได้มาเนี่ยนะครับเราได้มาจาก คนบนเรือผ่านตัวแทนผู้ใหญ่นำมามอบให้เราเท่านั้นเองแต่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่กำลังเปิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ที่ผ่านโซเชียลมีเดียนะครับของเรามีหน้าที่คือหลักฐานที่เราจะต้องไปยื่นให้กับ DSI เป็นคดีพิเศษแล้วก็ในคดีของนายแซนที่ให้การเท็จต่อพนักงานสอบสวนในคดีของ น้องแตงโมที่นะครับ นะเราได้มีการแจ้งความไปแล้วที่กองปราบปรามแล้วก็โอนคดีไปให้ทาง ตำรวจภูธรภาคหนึ่งเป็นคนทำคดีนะครับเราขอชี้แจงตรงนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือ เด็กน้อยหอยสังนะครับ ไม่ต้องโยงผมเพราะว่าผมไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวอะไรอยู่แล้วในเรื่องต่างๆใครมีหน้าที่ทำอะไรทำไปนะต่างคนต่างทำหน้าที่ผมมีหน้าที่พิสูจน์ความจริงพลเมืองดีเขาจะปล่อยของออกไปก็ปล่อยไปอย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับดังนั้นเนี่ย นะ นึกบ้างว่าตอนสมัยหวย30 ล้านนะครับถ้าผมไม่ปล่อยคลิปเสียงออกไป คุณจะมีหน้ามีตาถึงวันนี้หรือนะทนายตั้ม นะครับเป็นเพราะอัจฉริยะเรคคอร์ด คลิปเสียงที่ออกไปในคดีครูปรีชาจนทำให้คุณมีชื่อเสียงมาถึงวันนี้ไม่ใช่เพราะคุณดังเพราะคุณใช้ฝีมือในการสู้คดีนะผมเรียนให้ทราบก่อนดังนั้นอย่ากล่าวหาผมในทางที่ไม่ดีผมมีหน้าที่เป็นพลเมืองดีในการพิสูจน์ความจริงผมไม่ใช่มีหน้าที่ในการเป็นทนายความไปขึ้นศาลนะครับส่วนที่คุณบอกว่านะคุณได้รับการติดต่อจากคุณแม่เนี่ยตอนคุณอยู่ฝรั่งเศสเนี่ยนะครับเพราะเบื่อเด็กน้อยหอยสังเนี่ยอันนั้นคุณพูดเองแล้วคุณก็โพสต์เองคุณก็ต้องรับผิดชอบนะครับเพราะว่าเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้นจึงขอชี้แจงพี่น้องประชาชนนะครับมาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ